เดี๋ยวเราก็แชร์หากันได้ส่งร้านนี้ด้นะบอกแล้วกินมากเลยิมากเลยค่ะมันไม่แฝงนะเนี่ยอ่ะแป๊บก่อกุ้งเธอไม่แฝงมาสี่คนน่ะเนี่ยไม่เป็นไรมาสี่คนได้สามกุ้งค่ะไม่เป็นไรเฮยเขาเรียกว่ากุ้งไม่แฝงว่ะกุ้งทำไมเขายุ่งเลยอ่ะบอกแล้วร้านเนี้ยอ่ะนี่นี่กินมากเลยลืมรอเดี๋ยวรอจานพวกเธอด้วยเดี๋ยวฉั้นเอกแล้วรันเนี้ เอาไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวอาหารเราเรายังไม่เข้าพิงจีนท็อกเทลนะคะน้องเอ่อปกให้พี่ถ่ายอันนี้แล้วพี่ส่งให้เอาใหม่เล้วของเธออีกสองเพราะฉันหดื่มว่าฉันรล่อโอ้แต่ดีดีสวยลงนี้ดีกกิินนาส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยอาหารมากินมากะส่งเลยนะแบบนนะส่งมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเมาแล้วเดี๋ยว ขอบคุณค่ะอ sure ้แก้วอะเอ้ยน้องกบคะระวางเลยเรื่องขอสายุกอ right ้สายเลยเอาจค่ะไปจ้า